ที่ด้านการเกษตรกันบ้าง แล้วก็สืบเนื่องมาจากที่เรามีการประกาศเป็นสินค้าควบคุมคือในเรื่องของน้ำตาลที่มาจากอ้อยเนี่ยนะฮะล่าสุดนี้ครับมีการกำหนดราคาน้ำตาลทรายครับต้องเหมาะสมและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ผลักให้เป็นภาระของประชาชนครับ ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวถึงครับคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายแจ้งครับเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะว่าราคาน้ำตาลหน้าโรงงานมีแนวโน้มปรับขึ้น 2 บาท การแก้ไขปัญหาราคาน้ำตาลทรายต้องให้เวลาคณะทำงานต่างๆได้ทำงานก่อนจากนั้นตนเองจะพูดคุยกับนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อร่วมกันหาทางออกที่ดีที่สุดนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ย้ำว่าประกาศจะควบคุมราคาน้ำตาล โดยใช้อำนาจของกระทรวงพาณิชย์เป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวเท่านั้นส่วนราคาน้ำตาลทรายจะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นนะครับต้องหาจุดสมดุลที่สุดในด้านราคาที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้และยอมรับว่าอาจจะมีการเพิ่มขึ้นแต่ต้องไม่ผลักเป็นภาระของประชาชนหรือผู้บริโภคมากเกินไปและราคาหน้าโรงงานก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงกันด้วยครับ
มาดูกันกับเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทกันบ้างคุณ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ ก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือแล้วล่ะ ก็ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อรายนะคะ นายภูมิธรรมกล่าวว่าหากการประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข.ได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยนะกระทรวงพาณิชย์ก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์นี้ทันทีเลย โดยย้ำว่ามาตรการที่จะออกมาก็ต้องไม่ผิดวินัยการเงินการคลัง แล้วก็ต้องมีกฎหมายรับรองด้วยนะคะ